สาม สองหนึ่งเริ่ม
พระท้องถิ่นกินตอนแก่ พระสมเด็จเสร็จทุกราย พระรอดหาวันกินวัน พระผงสุพรรณกันไว้ดีกว่าแจ้ พระซุ้มกอให้รอไปก่อน
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ของดีท้องถิ่นนะครับ ครับ ของดีท้องถิ่นก็คือ พระ เหรียญ หลวงพ่อ หลวงพ่อโก วัดบ้านโนนหวาย อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี นะครับ ครับเป็นพระท้องถิ่นนะครับ นะครับ เรียกว่าของดีท้องถิ่นนะครับ เป็นพระแท้นะครับ พระแท้ วันนี้พามาดูพระแท้ครับ สององค์เลยนะครับ นะครับเป็นเนื้อ ทองแดง อทองแดง ลม น้ำตาลนะครับ เนื้อทองแดงลมน้ำตาล นะจะออกค้ำๆไปทางดำสักหน่อยนะครับ นะครับ ดูอันดับแรกก็ดู ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ นะครับ ครับดูใบหน้าดูทรงพิมพ์นะครับ ครับดูทรงพิมพ์ นะครับชัดเจนนะครับ คมชัดลึกนะครับ เป็นใบหน้าของหลวงพ่อไม่มีผิดเพี้ยน นะครับ เป็นใบหน้าของหลวงพ่อชัดเจนนะครับ คมชัดนะครับ ทั้งสององค์ นะครับ ริ้วจีวร นะครับ ริ้วจีวรคมชัด นะครับ นะครับริ้วจีวรคมชัด นะครับ ตัวหนังสือ คมชัดนะครับเป็นสันเลยครับนี่ครับผ้าแท้ นะครับลักษณะผ้าแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับ นะครับตัวหนังสือคมชัด นะครับ ไปดูด้านหลังสักหน่อยครับ ครับดูด้านหลัง <coughs> ครับ ดูด้านหลังครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังตัวยันครับ นะครับตัวยันตัวขอมนะครับ คมชัดนะครับ เห็นไหมครับดูภาพรวมนะครับ คมชัดนะครับ เห็นไหมครับหลวงปู่โก นะครับ นะครับนี่ครับหลวงปู่โก สองห้า ห้าเก้า นะครับ สองห้าห้าเก้าเป็นปีที่จัดสร้างนะครับ นะครับ ดูพื้นเหรียญครับ ดูพื้นเหรียญเป็นเสี้ยนนะครับเป็นเสี้ยนเสี้ยนนะครับ เป็นเส้นดิ่งลงเลยนะครับนี่ครับ เป็นเส้นดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงนะครับ ชัดเจนนะครับ แถวขอบขอบนี้นะครับ ขอบเหรียญนี้ก็มีเส้นรัศมี ยิบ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 เลยนะครับ ทั้งสองเหรียญนะครับ <coughs> ดูด้านหน้าสักหน่อยครับ ตอนนี้ นะครับ ดูด้านหน้าครับด้านหน้าเหรียญ นะครับ ดูพื้นเหรียญนะครับ บ่งบอกว่าเป็นพระแท้ พื้นเหรียญต้อง ให้ได้แบบนี้นะครับ เป็นเส้น เป็นเส้นเสี้ยน นะครับ นะครับเส้นเสี้ยนดิ่งลงนะครับ นะครับ นะครับยิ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 บนะครับ นะครับเส้นดิ่งลงนะครับ จะเรียกว่าเส้นสายฝนนะครับ เรียกว่าเส้นสายฝนก็ได้นะครับ เพราะว่าเส้นจะ ดิ่งลงนะครับ นะครับ นะครับเส้นเป็นเส้นดิ่ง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 ลงเลยนะครับ คล้ายๆกับเส้นสายฝนนะครับ ภาษาเซียนภาษาพระนะครับ ภาษาเซียนพระเขาเรียกว่าเส้นสายฝนนะครับ แล้วก็มีตำหนินะครับ การดูพระแต่ละองค์นะครับแต่ละรุ่นต้องมีตำหนินะครับ มีที่ดูนะครับ นะครับจะมาดู ตำหนิครับตอนนี้นะครับ นะครับ จะพาท่านผู้ชมมาดูตำหนิครับ ดูพระแท้ต้องดูตำหนินะครับ นะครับ ตำหนิต้องดูตรงนี้ครับ นี่ครับอยู่หูห่วงนะครับ หูห่วงจะมีรอยแตกอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับทั้งสององค์นะครับนี่ครับ นะครับมีรอยแตกนะครับ เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ รอยแตกเห็นไหมครับอยู่หูห่วง นะครับเห็นนะครับ มาดูองค์นี้ครับ ครับ เห็นไหมครับ องค์นี้ก็มีครับ ค่อนข้างมืดสักหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นนะครับเห็นนะครับนะเห็นไหมครับ รอยแตกอยู่หูห่วงนะครับ นะครับเห็นนะครับ ทั้งสององค์เลยนะครับ นะครับ ดูจุดนี้นะครับ ดูอีกจุดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับร่องจีวร ร่องสังฆติของหลวงพ่อนะครับ เป็นร่องเลยนะครับนี่ครับ เป็นร่องเลยนะครับผ้าสังฆติของหลวงพ่อนะครับเป็นร่องเลย เห็นไหมครับทั้งสององค์ เห็นชัดนะครับร่อง ร่องสังฆตินะครับร่องนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ <coughs> มาดูตำหนิอีกตำหนิหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ตรงนี้ครับ ติ่งหูนะครับมีติ่งนะครับ หูหลวงพ่อมีติ่งนะครับ นี่ครับทั้งสององค์นะครับ ครับมีติ่งอยู่ ใบหูนะครับอยู่ใต้หูของหลวงพ่อนะครับ หูซ้ายนะครับ มีติ่งนะครับ นี่ครับเรียกว่าตำหนินะครับ เอาดูส่องกล้องดูสักหน่อยครับ ให้เห็นชัดๆนะครับ นะเห็นไหมครับ ติ่งอยู่ใต้หูของหลวงพ่อเห็นไหมครับนะครับ เป็นติ่งนะเห็นไหมครับ มีติ่งหูนะครับ มาดูองค์นี้ครับนะเห็นไหมครับ มีติ่งหูนะครับหูซ้ายนะครับ ติ่งอยู่ใต้หูหลวงพ่อนะครับ เห็นนะครับ ต่อไปครับ มาดู จุดตาย หรือจุดสลบ หรือจุดจ่ายตังก็ได้นะครับ นะครับ ตรงนี้ครับ ตรง อำเภอหนองวัวซอนะครับ นะครับ ดูครับดูให้เห็นชัดๆนะครับ อยู่ที่ตรงอำเภอหนองวัวซอนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงมุมนะครับ นะครับมัน จะมีเส้นเกินนะครับ นะครับเริ่มจากตรงนี้ มาหยุดตรงนี้นะครับ มีทั้งสององค์นะครับ นะครับ จะมีเส้นเกินนะครับ เริ่มจากตรงนี้ นะครับ เริ่มจากตรงนี้แล้วมาหยุดตรงนี้นะครับ อยู่ใต้คำว่าอำเภอหนองวัวซอนะครับ เห็นไหมครับ ครับดูจุดใจตั้งครับ ดูให้เห็นชัดๆนะครับ เห็นไหมครับอยู่มุมขอบนะครับ อยู่มุมขอบนะ เริ่มจากใต้ออ่างนะครับ คำว่าอำเภอหนองวัวซอนะครับ นะครับ เริ่มจากออ่าง มาหยุดอยู่คำว่าซอนะครับ นะครับอยู่ใต้คำว่าอำเภอหนองวัวซอนะครับ เห็นนะครับนะครับ เป็นเส้นเกินนะครับ เป็นตำหนินะครับซ่อนตำหนิเอาไว้ตรงนี้นะครับ นะครับซ่อนตำหนิเอาไว้นะครับ นี่แหละครับเรียกว่าจุดจ่ายตังได้เลยนะครับ มาดูอีกองค์ครับ มาดูอีกองค์ ครับ นะ เอาเห็นนะครับ พอเห็นนะครับนะครับ นะครับเป็นใต้คำว่าอำเภอหนองวัวซอนะครับ เริ่มจากออ่างนะครับมาหยุดคำว่าซอนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเส้นเกินนะครับเป็นตำหนินะครับ ที่ซ่อนตำหนิเอาไว้นะครับ ต้องดูให้เห็นนะครับ นะครับเห็นไหมครับ พอเห็นนะครับพอเห็นนะครับ ครับ ครับโอเคครับ โอเคครับ ครับโอเคครับ อ่า ครับชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับสวยมากครับ เป็นพระที่สวยจริงๆครับ พระรุ่นนี้นะครับ พระครูโคสิตคณารักษ์นะครับ นะครับรุ่นพระราชทานเพลิงนะครับ ครับ เอาไว้แค่นี้นะครับคลิปนี้นะครับ สวัสดี